สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับหัวข้อของ Tips หรือว่าเคล็ดลับในการแต่งตัวนั่นเองค่ะหลายๆคนไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมชิมาหูใหญ่ขนาดนี้เนื่องจากว่าชิอยากใส่ให้มันเข้ากับสีเสื้อเฉยๆนะไม่มีอะไรนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเอาใจสำหรับคนที่ไม่มีสะโพกหรือว่าไม่มีตูดเลยนั่นเอง จะบอกว่าก่อนหน้าที่ชิจะมาทำคลิปเนี้ยชิคิดอยู่ว่าชิจะพูดคำว่าก้น จะพูดคำว่าตูด หรือจะพูดคำว่าสะโพกดี เอาเป็นว่าระหว่างนี้นะคะชิพูดคำที่มันหยาบคายต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าจะพยายามติดพูดคำว่าสะโพกตลอดเลยแล้วกันเนาะต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยสายฝอมาแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาจะเน้นในเรื่องของเนื้อนมแล้วก็สะโพกนั่นเองเนาะสำหรับสาวไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีนมไม่ค่อยมีสะโพกกันเท่าไหร่นะคะชิก็เลยคิดว่าจะมาแนะนำการแต่งตัวให้มันดูมีสะโพกได้สำหรับบางคนเนี่ยอวบแต่ก็ไม่มีสะโพกก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าส่วนตัวชิเองแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีสะโพกแต่ว่าไม่ได้สะโพกแบบผายมากขนาดนั้น บางทีเนี่ยการแต่งตัวหรือว่าการแอ่นเวลาเราถ่ายรูปมันช่วยให้เราดูมีตูดขึ้นได้มากจริงๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะจะมีหลายตัวเลยที่จะมาพูดถึงกันนะคะแต่ว่าชิขอพูดถึงกางเกงก่อนเลยกันนะคะกางเกงเนี่ยจะมีสองตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งแบบแรกเนี่ยก็คือกางเกงขาสั้นแบบที่ชิแนะนำเลยเนี่ยก็คือจะเป็นกางเกงเอวสูง ขาสั้นที่แบบค่อนข้างจะบานนิดนึงแต่ว่าไม่โป๊จนเกินไปนะคะซึ่งกางเกงแบบนี้มันจะทำให้เราดูแบบมีสะโพกที่ผายขึ้น แล้วก็แบบมีเอวที่มากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งแบบนี้ชิก็แนะนำเลย จริงๆตัวเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยหาง่ายมากไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนกางเกงแบบผ้าธรรมดาก็มีเยอะแยะเลยนะคะแต่พยายามเลือกที่มันแบบเอวสูงหน่อยคือมันจะได้เห็นเอวเห็นสะโพกที่ชัดเจนเลยนะคะในข้อสองเลยนะคะเราจะมาดูกันที่กางเกงขายาวกันบ้างนะมันก็จะมีกางเกงขายาวบางตัวที่มันทำมาเพื่อกระชับสัดส่วนในบริเวณนั้นเช่นแบบกระชับสะโพกให้ดูแบบเด้งขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าส่วนตัวชีเองแล้วเนี่ยชีไม่เคยลองซื้อแบบนั้นเลยนะคะที่ชีเจอทริคเลยก็คือพยายามอย่าใส่อะไรที่มันรัดแบบรัดขาเดฟอะถ้าเกิดเป็นขาเดฟชีรู้สึกว่ามันจะทำให้ดูไม่มีก้นแล้วมันก็จะดูแบนอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเวลาที่ชีจะใส่ให้มันดูมีก้นเนี่ยชีจะใส่แบบที่เป็นแบบเอวสูงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะแบบเหมือนพองๆออกเป็นประมาณแบบแนวทรงบอย แนวทรงบอยเนี่ยมันจะทำให้เราดูแบบมีสะโพกที่มากขึ้นดูแบบเป็นหุ่นบอยๆอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็กางเกงตัวนี้นะคะเป็นกางเกงที่ชี ดี ไอ วาย เองด้วยนะ ซึ่งชีว่าชีใส่ตัวนี้แล้วชีดูมีแบบมีสะโพกมากๆเลยนะคะจะเป็นเอวสูงแบบเอวสูงปรี๊ดเลยนะคะโอเค ต่อไปนะคะก็มาพูดกันถึงในส่วนของกระโปรงกันบ้าง มี สาม แบบด้วยกันนะคะ มีเยอะพอสมควรเลย แต่ว่าชีหยิบมาให้ดูถึง สี่ ตัวเลยนะคะ ซึ่งสำหรับแบบที่สามเนี่ยง่ายๆเลย เลือกกระโปรงที่มีจีบค่ะ พอมีจีบเนี่ยมันจะทำให้เราดูมีสะโพกขึ้นมาทันใดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าจีบเล็กยิ่งดี จะทำให้เราดูยิ่งพองสำหรับหลายๆคนที่แบบนึกภาพไม่ออกเนี่ยเวลาเราใส่แบบกระโปรงนักศึกษากระโปรงพลีทอย่างเงี้ย มันจะทำให้หุ่นของเราดูแบบมีเอวมีตูดชัดๆ แต่พอใส่ทรง เอ ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราดูแบบดูผอมดูแบบแห้งไปเลยนะคะ ซึ่งชีก็แนะนำแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงจีบเล็กนะ ซึ่งชีก็มีมาให้ดูตัวอย่างกระโปรงจีบเล็กแล้วก็กระโปรงจีบใหญ่เลยสำหรับใครที่แบบไม่ได้ต้องการให้แบบอู้ดูแบบตูดเด้งขนาดนั้นก็สามารถใส่เป็นจีบใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ชีเลือกใส่กระโปรงจีบอย่างเงี้ยส่วนมากชีจะเลือกที่มันมีกางเกงข้างใน มันจะเป็นแบบซับในกางเกง แล้วก็เป็นกระโปรงจีบขึ้นมาอีกทีนึงหรือว่าเรียกว่ากระเปงก็ได้นะคะ มันจะทำให้ safe เพราะว่ากระโปรงจีบพีชเนี่ยมันพองง่ายมากๆเลยยังไงก็ระวังกันด้วยเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นกระโปรงทรง A ง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นกระโปรงทรงนี้ อุ๊ยเหมาะกับสีผมสีเสื้อสี หูของเรามากๆเลยนะคะสำหรับกระโปรงตัวนี้ก็จะเป็นกระโปรงอย่างเงี้ยง่ายๆเลยก็เป็นทรง A อย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งกระโปรงทรงนี้ใส่แล้วรับรองว่าดูมีเอวมีสะโพกแน่นอนคือมันจะบานออกข้างๆ แต่ว่าถ้าใส่กระโปรงบานๆอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะก็ใส่ซับในด้วยแล้วกันเนาะไม่ก็อาจจะดูโป๊ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันที่แบบที่ ห้า เลยนะคะ รวดเร็วมากจริงๆเป็นแบบสุดท้ายแล้ว ก็คือกระโปรงทรงประมาณนี้เลย มันเป็นกระโปรงที่แบบพริ้วตรงปลายกระโปรงอะค่ะหรือว่าใครจะใช้เป็นกระโปรงหางปลาก็ได้ แต่ว่ากระโปรงหางปลาเนี่ยชีไม่มีก็คือแบบเหมือนตรงอย่างเงี้ยเลย แล้วก็แบบบานออกอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นทรงหางปลาสั้นหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบคลื่นๆแบบนี้ พอมันมีกระโปรงแบบนี้มันจะทำให้แบบมันอำพรางหุ่นของเราได้ดีมากๆ คือแบบทำให้เราดูแบบมีสะโพกด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นคนสะโพกผาย สะโพกใหญ่ใส่แบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าใส่แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งดูบานเข้าไปใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า แบบที่ชิมาแนะนำเลยสำหรับคนที่ไม่มีสะโพกรับรองว่าไปใส่ตามแล้วคุณจะดูมีสะโพกผายขึ้นได้แน่นอนต้องบอกเลยนะคะว่าหัวข้อของ tips หรือว่าเคล็ดลับในการแต่งตัวเนี่ยชิอาจจะเอาใจสาวผอมสาวอ้วนสลับกันไปนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีหลายๆอย่างให้หลายๆคนได้รับชมแล้วก็ได้เลือกใช้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะชิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ วันนี้แบลมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย